กุ้งคนละตัวเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงานปาร์ตี้
คนละตัวไป
หมวดสุชาตินะคะ ที่บ่อสาครซีต้านะคะ เดี๋ยวมิเชลนะคะ จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ
เอาเลยมา
แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ
ถ่ายด้วยดิ
สวัสดีปีใหม่
โอ้โหย
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
เอาจัดสิ มีหลบ
ก็เลยเป็นต้นแบบที่ดี อันนี้พี่แอลกำลังจะทำกุ้งอบวุ้นเส้น แต่เราจะมาดูกันว่ากุ้งอบวุ้นเส้นของพี่แอลจะอร่อยแค่ไหนนะคะ เราติดตามชมกันได้เลยนะจ๊ะ
และยังชัดเจน อย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุ
มาก็ได้
พอ
เอาโปะหน้าไป
ไหนเอ้าไปหมดแล้วเหรอ ตอนนี้จะไปทำกุ้งอบวุ้นเส้น
ไปซื้อวุ้นเส้นจากไอ้นี่มา เซเว่น
ใหญ่มาก
แม่โถอย่าเอาไอ้นั่นมาให้มันเห็นนี่
เมนูเด็ดของชาวประมงพวกเรา ค่ะ
ไม่
กุ้งเมื่อกี้นะคะ ตักปักเทียนได้เลย
ถ่ายรูป